สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับช่อง วัน พี Time คลิปนี้จะสรุปเรื่องย่อวันพีซในช่วงภาคอาณาจักรอลาบาสตา ตั้งแต่ตอนที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง สองร้อยสิบหก หรือประมาณเล่มที่ สิบสอง ถึงเล่มที่ ยี่สิบสาม ก็จะสรุปคร่าวๆ ไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่พวกลูฟี่เดินทางเข้าทะเลแกนไลน์ พวกลูฟี่ได้มาเจอกับปลาวาฬชื่อลาบูน และหมอที่คอยรักษาปลาวาฬลาบูนชื่อคอกคัต ที่อาศัยอยู่บริเวณประภาคารปากทางเข้าแกนไลน์ โดยคอกคัตเล่าเรื่องของลาบูนว่ามันมาพร้อมกับกลุ่มโจรสลัดกลุ่มหนึ่ง แต่ตอนนั้นยังเล็กจึงไม่สามารถเดินทางไปด้วยได้ โดยกลุ่มโจรสลัดกลุ่มนั้นได้ฝากลาบูนไว้ที่นี่ และให้สัญญากับลาบูนว่าถ้าเดินทางได้รอบโลกจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง ซึ่งลาบูนก็เข้าใจ มันเฝ้ารอและคอยเอาหัวชนกำแพงภูเขาเพื่อร้องเรียกเพื่อนมาตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปี เพราะมันเชื่อว่าเพื่อนของมันยังมีชีวิตอยู่ ต่อมาลูฟี่ได้ให้สัญญากับลาบูนว่าจะกลับมาเจอกันที่นี่อีกครั้ง พร้อมวาดรูปสัญลักษณ์กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางไว้ที่หัวของลาบูน เพื่อไม่ให้ลาบูนเอาหัวชนกำแพงภูเขาจนกว่าจะได้เจอกันอีกครั้ง มีการปรากฏตัวของบุคคลปริศนาสองคน ชื่อ มิสเตอร์ไนน์ และมิสเวนส์เดย์ ที่ต้องการฆ่าลาบูนเพื่อเอาเนื้อไปเป็นเสบียงอาหาร แต่ได้ลูฟี่ช่วยไว้ โดยทั้งสองคนขอร้องให้พากลับไปที่เมืองของตัวเองที่ชื่อว่าวิสกี้พีค ลูฟี่ก็ยอมให้ขึ้นเรือไปด้วย เมื่อเดินทางมาถึงวิสกี้พีคเพื่อส่งบุคคลปริศนาทั้งสองคน พวกลูฟี่ได้รับการต้อนรับจากชาวเมืองเป็นอย่างดี แต่หารู้ไม่ว่าเป็นกับดัก เพราะเหล่าผู้คนบนเมืองนี้คือนักล่าค่าหัวโจรสลัด ที่ทำงานภายใต้องค์กรลับชื่อบาล็อกเวิร์ก โดยโซโลที่ไม่ได้หลงกล และจัดการคนพวกนี้ไปถึง หนึ่งร้อย คน เหตุการณ์สำคัญคือการได้รู้เรื่องราวของมิสเวนส์เดย์ที่จริงๆแล้วเป็นเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรอลาบัสตา ชื่อเนฟาตาลีวีวี ปลอมตัวมาเพื่อต้องการเข้าถึงบอสใหญ่ขององค์กรลับบาล็อกเวิร์ก และตอนนี้วีวีได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของบอสใหญ่แล้ว นั่นก็คือเจ็ดเทพโจรสลัดชื่อคอกโคได เจ็ดเทพโจรสลัดคือกลุ่มโจรสลัดที่รับใช้กองทัพเรือ มีอภิสิทธิ์เหนือกลุ่มโจรสลัดทั่วไป เมื่อวีวีได้รู้ความลับนี้จึงถูกไล่ล่าตัว โดยได้พวกลูฟี่ช่วยไว้ ซึ่งลูฟี่รับปากว่าจะพาวีวีไปส่งที่อาณาจักรอาราบัสตาเพื่อหยุดสงครามที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้า หลังจากออกเดินทางออกจากวิสกี้พีค ก็ได้มายังเกาะลิตเติ้ลการ์เด้น ที่สิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนเกาะมีขนาดใหญ่ยักษ์ รวมถึงได้เจอกับคนยักษ์ดอลลี่กับโบกี้ ซึ่งเหตุการณ์บนเกาะคือ ต้องต่อสู้กับมิสเตอร์ทรีผู้กินผลเทียน และมิสโกลเด้นวีคผู้กินผลระบายสีจนชนะและออกมาจากเกาะได้สำเร็จ ระหว่างทางนามิป่วยหนักและต้องการหมอเพื่อรักษา โดยพวกลูฟี่พร้อมเจ้าหญิงวีวีได้เดินทางไปที่อาณาจักรดัม โดยพานามิไปรักษากับด็อกเตอร์คุเรฮะ และได้พบกับผู้ช่วยของด็อกเตอร์คุเรฮะชื่อ โทนี่โทนี่ชอปเปอร์ กวางเรนเดียร์จมูกสีน้ำเงิน ผู้กินผลมนุษย์เข้าไป สามารถพูดและแปลงร่างได้ ต่อมาผู้ปกครองอาณาจักรดัมคนเก่าที่ชั่วร้ายชื่อวาโป ต้องการกลับมาปกครองอาณาจักรอีกครั้ง จนเกิดการต่อสู้กันขึ้น สุดท้ายลูฟี่และชอปเปอร์ได้ร่วมมือกันขับไล่วาโปออกไปได้ และชวนชอปเปอร์เข้ากลุ่มในฐานะหมอประจำเรือได้สำเร็จ เมื่อเดินทางต่อจนมาถึงเมืองท่านาโนฮาวาของอาณาจักรอาราบัสตา ลูฟี่ได้พบกับพี่ชายชื่อเอสที่กินผลไฟเข้าไป โดยเอสบอกกับลูฟี่ว่าตัวเองเป็นสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว และตอนนี้กำลังตามหาทีชหรือฉายาโจรสลัดหนวดดำที่เคยเป็นลูกน้องของตน เพราะหนวดดำฆ่าพวกพ้องบนเรือ ทำให้เอสต้องมาจัดการด้วยตัวเอง พร้อมมอบกระดาษที่เรียกว่าบีเบอร์การ์ดไว้กับลูฟี่ เพื่อจะได้รู้ถึงสถานะของเอสว่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากนั้นลูฟี่ได้มีโอกาสสู้กับคอกโคไดผู้กินผลทรายเข้าไป แต่ก็ต้องพ่ายแพ้อย่างราบคาบ และถูกโยนลงทรายดูด ซึ่งลูฟี่ถูกช่วยไว้โดยมิสออซันเดย์ที่เป็นลูกน้องของคอกโคได เพราะเธอมีความสนใจในชื่อของลูฟี่ที่มีคำว่าดีอยู่ด้วย สุดท้ายพวกลูฟี่ต่อสู้ชนะกลุ่มของคอกโคไดและสงครามได้สิ้นสุดลง กลุ่มของคอกโคไดถูกกองทัพเรือเข้าจับกุม ที่นำโดยสโมเกอร์ จากเหตุการณ์นี้ทำให้ค่าหัวของลูฟี่เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อย ล้านเบลี และก่อนที่จะออกเดินทาง ลูฟี่ได้ชวนเจ้าหญิงวีวีออกเรือไปด้วย แต่วีวีปฏิเสธ เพราะต้องการดูแลอาณาจักรอาราบัสตาที่ตนเองรัก จึงได้จากลากันเงียบๆ พร้อมกับการแสดงสัญลักษณ์ของคำว่าเพื่อน ในภาคอาณาจักรอาราบัสตาก็มีประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าตอนที่ สองหนึ่งเจ็ด ขอบคุณครับผม